สวัสดีครับนักเรียนทุกคนแล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูอาร์ตนะครับ สัปดาห์นี้ก็เพิ่งเจอกันครั้งแรกในคลิปวิดีโอเนาะเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้นะครับ ก็ครูได้ไปหาหมอนะครับ ก็ตามนัดเนาะนะครับ ก็ไปตรวจสุขภาพนะครับ และทีนี้ก็ เมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องของค่านิยม 12 ประการเนาะก็ซึ่งนักเรียนก็ได้ท่องกันทุกเช้าอยู่แล้ว ก็หวังว่าคงทำได้นะครับนะก็ขอโทษขออภัยไปด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้ทำคลิปนะครับ ขาดไป 1 คลิปเมื่อวานนะครับนะทีนี้นะครับก็วันนี้เราจะมาเรียนสังคมศึกษาเกี่ยวกับภูมิภาคต่างๆ ต่อนะครับ ก่อนอื่นก็ขอทักทายเลยนะครับ สัปดาห์ใหม่เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับ คาดการณ์ว่าตามประกาศนะครับ ก็คงเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วที่เราจะได้เรียนนะครับอยู่ที่บ้านกันนะครับ อาทิตย์หน้าก็คงจะได้มาโรงเรียนถ้าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเนาะนะครับ ตอนนี้โควิดก็เริ่มที่จะระบาดหนักแล้วครับ เข้ามาในทั้งอำเภอเราทั้งในจังหวัดชัยภูมิของเรา แต่ก็มีสัญญาณจาก นโยบายรัฐบาลมีการผ่อนปลนนะครับ เขตของเราก็กลายเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ จากที่เป็นสีแดงอยู่เนาะนะครับ ก็หวังว่าพวกเราจะได้กลับมารวมกันที่โรงเรียนนะครับ แล้วก็มาเรียนรู้นะครับ ตามบริบทที่เราตรงมาโรงเรียนกันเนาะนะครับ แล้วก็ถ้ามาแล้วถ้าได้เปิดจริง เราก็ต้องรักษาสุขภาพ ต้องเว้นระยะห่างต้องปฏิบัติตัวเองอย่างเคร่งครัดนะครับ ไม่ใช่ว่ามาแล้วนะครับ เราจะมาเล่นกันวิ่งหยอกล้อกันเหมือนเดิมไม่ได้นะครับ เราต้องการ์ดอย่าตกนะครับ การ์ดอย่าตกก็ต้องออกกำลังกายอยู่ที่บ้านนะครับ เว้นระยะห่างล้างมือทุกเที่ยวเคี้ยวดื่มวิตามินซีด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะเย็นลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่มีลมนะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือของเราเนี่ยมันอ่อนแรงนะครับ มันอ่อนกำลังลงก็จะมีลมตะวันตกนะครับ พัดพาขึ้นมานะครับ พอพัดมาปุ๊บมันมากระทบกับไอเย็นของเราปุ๊บมันก็เกิดเป็นฝน เกิดเป็นหมอก เกิดเป็นความชื้นเกิดขึ้น เป็นไอเกิดขึ้นนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของ ภูมิภาคตะวันตกนะครับ มาต่อกันเลยเรื่องตะวันตก ภาคตะวันตกเนาะนะครับ ภูมิลักษณ์นะครับ ภูมิลักษณะและภูมิสังคมของภาคตะวันตกวันนี้นะครับ ภาคตะวันตกประกอบไปด้วยนะครับ5จังหวัดนะครับ5จังหวัดนะภาคนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาคที่หลายๆคนเข้าใจผิดนะครับว่า เพชรบุรีกับประจวบคีรีขันธ์เนี่ยอยู่ภาคใต้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ประจวบคีรีขันธ์เนี่ยนะครับและเพชรบุรีเนี่ยอยู่ภาคตะวันตกนะครับอยู่ภาคตะวันตกเนาะก็ไล่ยาวมาตั้งแต่จังหวัดตากครับยาวมาตากกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีนะครับแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะครับก่อนลงไปสู่ภาคใต้นะครับก็คั่นระหว่างภาคกลาง นะครับด้านล่างคั่นระหว่างภาคกลางเนาะแถวกาญจนบุรีราชบุรีเนี่ยเพชรบุรีเนี่ยคั่นภาคกลางส่วนประจวบคีรีขันธ์ก็คั่นภาคใต้นะครับส่วนจังหวัดตากด้านบนก็คั่นภาคเหนือเนาะนะครับเอาแล้วทำไมภาคนี้มันจังหวัดน้อยกว่าปกติน้อยกว่าทุกภาคล่ะครูเรามาดูแผนที่กันประกอบครับนักเรียน มาดูแผนที่กันประกอบนะครับเราจะได้เข้าใจ เรามาดูครับเดี๋ยวครูย่อตัวครูให้เล็กลงครับ เนื่องจากว่าภาคนี้ครับ เนื่องจากว่าภาคนี้นะครับมาอยู่ข้างล่างก็ได้ครู เนื่องจากว่าด้านบนครับนะครับเห็นไหมจังหวัดตากเห็นไหมครับภูมิภาคนี้ซะส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยที่สูงใช่ไหมครับจะเป็นเทือกเขาสูงก็คือเป็นพรมแดนระหว่างไทยกับเมียนมาด้านบนก็มีถนนนะครับทิวเขาถนนธงชัยตัดยาวลงมาครับ ลากยาวลงมาและตรงข้างล่างก็จะมี ทิวเขาตะนาวศรีครับลากยาวลงไปเหมือนกันจนถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เลยนะครับนี่ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ภาคนี้ มันมีจังหวัดน้อยนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นพรมแดนนะครับมันเป็นพรมแดนนะครับเราจะไม่พูดถึงว่าในอดีตดินแดนแถบเนี้ยเคยเป็นของเราอะไรพวกเนี้ยเราไม่นับนะครับเราเอาปัจจุบันเราก่อนเราเอาปัจจุบันเราก่อนนะครับพอเรามีการขีดเส้นแบ่งประเทศในช่วงยุคล่าอาณานิคมเนี่ยนะครับ ประเทศอังกฤษและฝรั่งเศสเป็นใช้ประเทศไทยเป็นเรียกได้ว่าเป็นกันชนเป็นรัฐกันชนเนี่ยเขาก็ขีดเส้นแบ่งนะครับว่าประเทศไทยจะเป็นรัฐกันชนที่ไหน แน่นอนแหละครับถ้าจะเอาตามหลักเอาทำไมเราไม่ได้สุดเลยล่ะครูเนี่ยมันก็เหลืออีกนิดเดียวเองนะครับ ใช่ครับแต่ว่าก็ลองคิดดูว่าถ้าเราเป็นคนที่ชนะสงครามเราจะขีดให้เราได้เปรียบไหมใช่ไหมเราต้องขีดให้เราได้เปรียบอยู่แล้ว อันนั้นคือเรื่องในอดีตแต่ในปัจจุบันเนี้ยนะครับเห็นไหมจะมีเทือกเขาตะนาวศรีครับด้านล่างตัดขึ้นไปด้านบนมีทิวเขาถนนธงชัยแล้วก็จะมีจังหวัดเล็กๆครับจะมีพื้นที่ราบก็แค่พื้นที่ราบนะครับด้านทิศตะวันออกนะครับด้านทิศตะวันออกจะเห็นไหมจะเป็นพื้นที่สีเขียวอยู่แต่ก็น้อยครับ น้อยเห็นไหม จะมีที่ราบอยู่น้อยนอกนั้นจะเป็น เห็นไหมจังหวัดตากก็จะมีนิดเดียวเอง <coughs> นอกนั้นก็จะเป็นพื้นที่เป็นทิวเขาซะส่วนใหญ่เลยนะครับ กาญจนบุรีก็จะเป็นตัวเมืองนะครับ ขึ้นไปด้านบนก็เป็นภูเขาสูงละนะครับแต่สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญทั้งนั้นเลยนะเรียนเนี่ยตั้งแต่ทิวเขาถนนธงชัยลงมาเนี่ยนะครับยาวลงมาทิวเขาตะนาวศรีเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นที่ที่แบบ แหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะนักเรียนมันน่าเที่ยวมากเช่นเขื่อนศรีนครินทร์น้ำตกไซโยกนะครับเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากด้านบนนะ แล้วก็จะมี ที่ฮิตๆกันนะครับก็คือกาญจนบุรีเนี่ยแถวสะพานมอญอย่างเงี้ยนะครับก็มีคนมอญมาอาศัยอยู่เยอะนะครับแถวเนี้ย แถวติดพม่าเนี่ยนะครับ เรามาดูต่อไป นะครับ เดี๋ยวจะสลับไปสลับมานะนักเรียนเพราะว่าเราจะได้เห็นแผนที่จริงด้วยนะครับจะได้เรียนรู้และเข้าใจ มีจังหวัดตากกาญจนบุรีนะครับยาวลงมามีราชบุรีมีเพชรบุรีแล้วก็มีประจวบคีรีขันธ์เนาะ ต่อไปครับ ภูมิลักษณะ นะครับ ภูมิลักษณะภูมิประเทศนะครับ ภูมิประเทศซะส่วนใหญ่ก็อย่างที่เราเห็นภาพนะครับเป็นทิวเขาสูงทอดตัวแนวยาวนะครับจากเหนือลงใต้นะครับ และบางส่วนเนี่ยเป็นที่ราบชายทะเลก็คือฝั่งไหน ฝั่งตะวันออกนั่นเองนะครับเห็นไหมจะมีที่ราบฝั่งตะวันออกนี่หน่อยๆนะครับฝั่งเนี้ยเป็นที่ราบเนี่ย เป็นที่ราบติดทะเลเป็นชายทะเลเนาะ ต่อไปนะครับ ลักษณะภูมิอากาศก็จะเป็นอากาศแบบแห้งแล้งแบบเป็นเขตเงาฝนนะครับเป็นเขตเงาฝนยังไงเดี๋ยวจะอธิบายตามแผนที่ต่อนะครับแล้วก็มีฤดูหนาวที่เย็นคล้ายๆภาคเหนือเพราะว่ามันอยู่สูง เรามาดูครับเป็นเขตเงาฝนยังไง ลมทะเลครูมาตรงนี้แล้วเอาใหญ่ๆเลยแล้วดูตามที่ครูอธิบาย นักเรียนดูตรงนี้เนาะนะครับตรงนี้นะครูชี้นะไม่ใช่ตู้ครูนะ นี่ตรงนี้นะ ทะเลอันดามันเห็นไหมนักเรียนเห็นทะเลอันดามันตรงนี้ไหม ทะเลอันดามันตรงเนี้ยเวลาคลื่นลมนะนักเรียนมันจะพัดพาลมมรสุมจากทะเลเนี่ยมันเกิดความชื้นแล้วก็จะพัดพาลมทะเลเข้าหาชายฝั่งเมื่อมันพัดตุ้ม มันชนกับทะเลเหมือนกับเอาตักน้ำใส่ขันนะตักน้ำใส่ขันหรือตักน้ำใส่อะไรถังก็ได้แล้วเธอลองเทสาดใส่กำแพง อยู่ใกล้ๆนะเราเทสาดใส่แรงๆเลยมันเป็นไงครับมันก็กระเด็นใส่เราถูกต้องไหมเหมือนกันครับเวลาลมนะคลื่นลมคลื่นพายุมันพัดพาไปชนกับทะเลเนี่ยพัดพาไปชนกับภูเขามันก็เหมือนกับการสาดน้ำใส่ผนังแหละนักเรียนมันก็เลยทำให้ภูมิภาคตะวันตกเนี่ยซะส่วนใหญ่เนี่ยเห็นไหมครับเป็นเขตเงาฝนมันก็เลยแห้งแล้งครับ มันก็เลยแห้งแล้งจะมีที่ชุ่มชื้นอยู่ก็ที่เขียวๆอย่างที่นักเรียนเห็นเพราะว่ามันใกล้ทะเลมันก็จะเป็นฝั่งนี้ที่ติดอ่าวไทยใช่ไหมแล้วมันก็ไม่มีภูเขาคั่นแล้วมันก็จะพาลมทะเลพัดพาเข้าหาชายฝั่งเลยแต่ถามว่าร้อนไหมนะครับแต่ถามว่าร้อนไหมไม่ครับเนื่องจากว่าลมมันพัดตุ้มตุ้มตุ้มพาเข้าหาชายฝั่งใช่ไหม มันเกิดฝนตกอ่ะมันพัดพาเข้าหา เหมือนเราสาดน้ำใส่กำแพงกำแพงตรงนั้นก็เปียกใช่ครับเหมือนกันครับเหมือนลมมรสุมเหมือนคลื่นพายุครับมันพัดตุ้มเข้าเทือกเขาถนนธงชัยตุ้มเข้าตะนาวศรีปุ๊บตรงนั้นก็เปียกมันก็เลยเกิดเขื่อนเยอะแยะเห็นไหมด้านบนก็มีเขื่อนภูมิพลเห็นไหม ด้านล่างมีเขื่อนวชิราลงกรณ์แล้วก็มีเขื่อนศรีนครินทร์เห็นไหมครับ เมื่อพายุมันตุ้มตุ้มน้ำฝนตกครับมันเป็นแหล่งเก็บกักน้ำอย่างดีแล้วการเกษตรก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาสักเท่าไหร่เนื่องจากว่ามันเป็นเขตที่ได้รับฝนเต็มๆนั่นเองถึงแม้ว่ามันเข้ามาเนี่ยในเนี่ยมันไม่โดนแน่นอนแต่ว่าไอ้ตรงที่ว่ามันเป็นขั้นหน้านองมันก็เหมือนกำแพงอ่ะมันก็เปียกเป็นธรรมดามันก็มีน้ำเก็บกับขังเป็นธรรมดา แต่ว่ามันจะเป็นพื้นที่ลาดชันใช่ไหมมันจะเก็บน้ำไม่ค่อยอยู่จึงมีการสร้างเขื่อน จึงมีการสร้างเขื่อนครับนักเรียนจึงมีการสร้างเขื่อนเพื่อเก็บกักน้ำแล้วก็มีการสร้าง มันเป็นที่รับเป็นภูเขาสูงใช่ไหมก็มีการสร้างเป็นพักเป็นน้ำตกบ้างสร้างเป็น ฝายชะลอน้ำบ้างสร้างเป็นแอ่งเก็บน้ำบ้างอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้น้ำมันไหลลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ คงจะเห็นชัดเจนเนาะ ครูย่อตัวครูเองนิดนึงอีกเหมือนเดิม กลับไปเหมือนเดิมครับ ต่อไปที่เขาที่ถนนสำคัญเนาะก็มีตะนาวศรีกับถนนธงชัยอันนี้ดูไปแล้วเนาะนะครับ แม่น้ำที่สำคัญก็จะมีแม่น้ำแม่กลองแม่น้ำเมยนะครับแม่น้ำเมยในขั้นไทยพม่านะแม่น้ำแม่กลองนี่ไหลเข้ามาในประเทศไทยนะครับแม่น้ำแควใหญ่แม่น้ำแควน้อยนี่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็แม่น้ำเพชรบุรีอยู่ในภาคพื้น เรียกได้ว่าภาคพื้นตะวันเนี่ย ภาคพื้นในที่ทวีปตะวันตกนะเอ้ย ไม่ใช่สิภาคตะวันตกอู้ลิ้นจะรัวแต่เช้าเกินไปแล้วนะเรามาดูครับเห็นไหมจะมีแม่น้ำเพชรบุรีด้านล่างเห็นไหม แม่น้ำกุยบุรีตรงนี้ด้วยนะมีแม่น้ำเพชรบุรีแม่น้ำแม่กลองเนี่ยไหลเข้า ไหลจากเขื่อนวชิราลงกรณ์เนี่ยนะครับแม่น้ำแม่กลองไหลลงมา ตามเมาส์ที่ครูชี้นักเรียนดูตาม นักเรียนกลับให้มันเป็นแนวนอนนะโทรศัพท์มันจะได้ภาพมันจะได้ใหญ่ขึ้นอ่ะ แม่น้ำแม่กลองไหลออกแม่น้ำแม่กลองนะออกตรงนี้เนาะนะครับตรงเพชรบุรีเนาะ ตรงไอเนี้ยตรงแถวแถวสมุทรสงครามแถวเนี้ยนะครับ ส่วนแม่น้ำแควน้อยแควใหญ่เนี่ยนะครับก็จะไหลจากนี่แหละ จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยก็จะไหลอ้อมออกมา นะครับ อาจจะเห็นเนาะเรียกได้ว่า มีความแห้งแล้งไหมไม่หรอกครับเอาจริงๆคือเป็นภาคที่อุดมสมบูรณ์ ภาคหนึ่งเลยนะของประเทศไทยถึงแม้ว่าเราเรียนแต่ละภาคเราจะบอกอุ้ยตรงไหนเป็นพื้นที่ราบสูงเนี่ยมันจะแบบพื้นที่จะแห้งแล้งเพราะว่ามันอยู่ที่สูง จริงๆมันก็ไม่เสมอไปนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าลมมันพัดพาเข้าหาชายฝั่งได้ชัดมันใกล้ทะเลนะครับ มันพาเข้าหาชายฝั่งได้มันก็ทำให้พื้นที่มันก็ไม่แห้งแล้งไปด้วย ไปต่อกัน ครับ ต่อไปการประกอบอาชีพที่สำคัญก็จะเป็นอาชีพเกษตรกรรมนะครับอุตสาหกรรมประมง แล้วก็การค้าและการบริการการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวนี่สำคัญการท่องเที่ยวการบริการนะครับ อุตสาหกรรมจะมีอุตสาหกรรมพวกพลอยด้วยนะแถวกาญจนบุรีมีพลอยนะครับขายพลอยขึ้นชื่อเลยแหละเรียกว่าเป็นอัญมณีที่ ส่งออกนะครับ ของประเทศไทยการประมงก็แถบ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะก็จะมี เรียกได้ว่าเป็นการทำประมงนะครับส่วนด้านบนกาญจนบุรีตากก็จะเป็นพวกเกษตรกรรมก็ทำการเกษตรได้เพราะว่าก็มีฝนตกชุกพอสมควรนะครับพืชเศรษฐกิจก็จะมีพวกอ้อยพวกสับปะรดพวกมันสำปะหลัง นะครับคล้ายๆกับบ้านเราเลยนะเป็นเหมือนคล้ายๆพื้นที่ราบสูงนะครับ ดินก็จะเป็นดินนะครับถ้าชายฝั่งทะเลก็จะเป็นดินเค็มแหละดินเค็มดินเลนเค็มนี่ฝั่งทะเลนะประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีนะฝั่งเนี้ยฝั่งประจวบคีรีขันธ์ฝั่งเพชรบุรีที่ติดกับทะเลส่วนด้านบนภูเขาสูงก็จะเป็นบนภูเขาก็จะถูก จะมีหินพวกแร่ธาตุจำนวนมากก็จะเป็นดินที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เหมือนกันเพราะว่ามันชุ่มชื้นนะครับ พันไม้ที่พบก็จะเป็นพวกคล้ายๆภาคเหนือนะครับก็คือประดู่มะค่าโมงสักเต็งลังนะครับไม้สมพง ไม้สมพงนี่เป็นไงครูไม่รู้เหมือนกันนะเอาแต่ว่าหลักๆก็คือประดู่มะค่า สักเต็งลังพวกนี้คล้ายๆกับภาคเหนือครับคล้ายๆที่เป็นที่สูง นะครับ เราไปต่อกันครับ สัตว์ป่าที่พบโอ้โหเรียกได้ว่านี่นะนักเรียนมันห้วยขาแข้งเนี่ยนะครับ มันเป็นที่ที่แบบเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่แบบ อุดมสมบูรณ์มากๆนะครับแถวกาญจนบุรีแถว เพชรบุรีประจวบเนี่ยนะครับจะมีเลียงผาควายป่ากระทิงสัตว์ป่าที่คุ้มครองสัตว์ป่าที่หายากๆจะอยู่แถวนี้เพราะมันอุดมสมบูรณ์มากเรียกได้ว่าถ้าในประเทศไทยถ้าจะเทียบว่าตรงไหนเป็นป่าที่ ลึกที่สุดเป็นป่าที่สมบูรณ์ที่สุดก็น่าจะเป็นภาคตะวันตกเนี่ยนักเรียนนะครับ แร่ธาตุที่พบก็จะมีพวกดีบุกนะครับ วูลเฟรมแล้วก็ทองพวกแร่รัตนชาติพวกพลอยต่างๆที่ครูเล่าให้ฟังเป็นแหล่งส่งออกเลยนะครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าก็พูดไปแล้วห้วยขาแข้งเนาะแล้วก็มี เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ แม่น้ำภาชีนะครับแหล่งท่องเที่ยวก็จะมีพวกสะพานแควใหญ่แควน้อย สะพานแม่น้ำแควข้ามแม่น้ำแควนะครับเขื่อนต่างๆนะครับชายหาดทะเลชายหาดชะอำหาดมะนาวเนาะต่อไป อุทยานแห่งชาติก็เป็นมีแก่งกระจานทองผาภูมิเขา300ยอดกุยบุรีนะครับวัฒนธรรมก็จะมีลอยกระทงสายนะครับเพราะว่ามีแม่น้ำเนาะนะครับลอยกระทงตามแม่น้ำนะครับ ลำ อะไรเนี่ย อันนี้ไม่เคยเห็นเนาะ ไทยทรงดำก็จะเป็นชนเผ่าหนึ่งที่เหมือนผสมกันเชื้อสายระหว่างไทยกับมอญนะครับแล้วก็นมัสการพระธาตุเขาช่องกระจงนะครับ ทีนี้เขื่อนเรียกได้ว่าเป็นเขื่อนที่สำคัญของประเทศไทยแล้วก็จะมีเขื่อนภูมิพล นะครับเขื่อนวชิราลงกรณ์เขื่อนศรีนครินทร์เขื่อนแก่งกระจานโอ้เรียกว่าเป็น เขื่อนต้นๆของระดับประเทศที่มีความใหญ่เนาะเพราะว่าอย่างที่อธิบายทางภูมิศาสตร์ว่ามันเก็บกักน้ำได้เพราะมันเป็นที่พื้นที่ราบสูงเป็นแอ่งเป็นช่องเขาอ่ะพอเป็นช่องเขาเสร็จปุ๊บก็สามารถเก็บกักน้ำสร้างเขื่อนปิด สร้างประตูปิดน้ำไว้ได้นะครับก็ค่อยๆปล่อยมาได้นะ อุตสาหกรรมสำคัญก็จะมีโรงงานอุตสาหกรรมพวกน้ำตาลนะครับพวกก็ต้องปลูกอ้อยแล้วพวกมันสำปะหลังแถวๆนั้นนะครับแล้วก็ผลไม้กระป๋องอาหารกระป๋องแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ ต่อไปนะครับเรามาสรุปความรู้กันนะครับของภาคตะวันตก ภาคตะวันตกเนี่ยนะครับมีลักษณะภูมิประเทศคล้ายๆภาคเหนือนะครับบางส่วนก็มีทิวเขาทอดนะครับทอดตัวแนวยาวนะครับยาวเทลงไปทางทิศตะวันออกบางส่วนก็เป็นฝั่งชายทะเลเนาะตามรูปที่เราเห็นนะครับจังหวัดในภาคตะวันตกมีชายฝั่งทะเลได้แก่เพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์เนาะ อันนี้เดี๋ยวดูอันนี้ตามไปเลยเนาะข้อ1นะครับ ข้อ1ถามว่าลักษณะทางภูมิประเทศของภาคตะวันตกมีลักษณะคล้ายภาคอะไรก็ตอบง่ายๆคล้ายภาคเหนือครับ คล้ายภาคเหนือข้อที่2ถามว่าจังหวัดในภาคตะวันตกมีที่มีชายฝั่งติดทะเลก็ครับเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์นักเรียนทำไปตามเลยนะครับ ต่อไปครับ ภาคตะวันตกมีแหล่งแร่ที่นำมาทำเป็นเครื่องประดับเรียกว่าจุดๆอันนี้ยังไม่มีในนี้เนาะ เราไปดูตรงนี้ก่อน พาเฉลยเลยก็ได้ภาคตะวันตกมีแร่ก็คือแร่รัตนชาติตอบว่านะครับเรียกว่ารัตนชาติหรือพลอยเนาะวงเล็บพลอยแล้วก็พบในจังหวัดอะไรก็กาญจนบุรีนะครับ กลับมานะครับ ข้อที่4เนาะแต่อยู่นี้ครูเป็นข้อที่3มีลักษณะนะครับภาคเนี้ยมีลักษณะเป็นเขตเงาฝนส่งผลทำให้เกิดอะไรขึ้น ลักษณะที่เป็นเขตเงาฝนทำให้นะครับทิวเขาถนนทิวเขาตะนาวศรีเนี่ยมีฤดูแล้งที่ยาวนานและมี ฤดูหนาวนะครับบนยอดภูเขาหนาวเย็นคล้ายๆภาคเหนือนะครับ นักเรียนก็ลองตอบได้เลยนะครับส่งผลนี้นะครับ กลุ่มชนน้อยชนกลุ่มน้อยที่อาศัยอยู่บริเวณทิวเขาตะวันทางภาคตะวันตกเนี่ยมีชาติพันธุ์ก็จะมีพวกกะเหรี่ยงนะครับกะเหรี่ยงคอยาว หลายๆห้องครูเคยพาดูแล้วกะเหรี่ยงคอยาวในรายการอึ้งทึ่งเสียวใช่ไหมเรื่องวัฒนธรรมของประเพณีแต่ละภูมิภาคใช่ไหมเนี่ยก็จะเห็นละกะเหรี่ยง กะเหรี่ยงคอยาวนะครับ ต่อไปนะครับ ชน ข้อที่6เนาะของนักเรียนนะครับในใบงานแหล่งท่องเที่ยวทางชายทะเลทางภาคตะวันตกที่สำคัญ ทางภาคตะวันตกที่สำคัญ แหล่งท่องเที่ยวทางชายทะเลที่สำคัญ แหล่งท่องเที่ยวทางชายทะเลในนี้มีไหมเอ่ย อ่ะไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ทางชายทะเลก็จะมี หาดชะอำนะครับแล้วก็หัวหินนะครับหัวหินกับชะอำเนาะนะครับอ่ะต่อไปข้อที่7ของนักเรียนทิวเขาที่เป็นพรมแดนระหว่างไทยกับเมียนมาทางภาคตะวันตกมีทิวเขาอะไรบ้างนะครับมีทิวเขาอะไรก็คือเป็นทิวเขาตะนาวศรีนะครับ ตะนาวศรีนะครับตะนาวศรีนะครับ ต่อไปแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์นะครับแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับสะพานข้ามแม่น้ำแควในจังหวัดกาญจนบุรีเนื่องจากว่าตอนนั้นนะครับญี่ปุ่นนะครับใช้ไทยเป็นฐานเพื่อที่จะสร้างสะพานสร้างรถไฟเพื่อที่จะไปรบกับอังกฤษที่อินเดียนะครับก็เลยเกณฑ์แรงงานเลยพวกเชลยศึกที่ ฝ่ายสัมพันธมิตรเอามาเป็นแรงงานที่จะสร้างสะพานนะครับสร้างสะพานเพื่อที่จะไปรบกับอังกฤษนะครับก็เอามาสร้างที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนี่แหละนะครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีเนาะนะครับเป็น เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งที่มีความ ใช้ความรุนแรงใช้การทรมานเชลยศึกนะครับเราจึงหลังๆมาเราจึงเกิดหลังสงครามโลกครั้งที่2เราก็เลยมีการ ทำสนธิสัญญาเรื่องเกี่ยวข้องกับ สิทธิมนุษยชนเกิดขึ้นคือจะไม่มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไม่มีการกดขี่ข่มเหงกันเกิดขึ้นชาติใดที่ละเมิดก็จะถูกคว่ำบาตรคว่ำบาตรก็คืออะไรครับก็คือไม่ค้าขายด้วยไม่คุยด้วยไม่ติดต่อด้วยไม่ซื้อสินค้าไม่รับสินค้าไม่ส่งสินค้าให้ ประมาณนั้นนะครับ ต่อไปนะครับแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์อันนี้ไปแล้ว พระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์นะครับคืออุทยานราชภัฏใช่ไหมอุทยานราชภัฏตั้งอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ อุทยานราชภัฏเนี่ยเป็นสถานที่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเกียรติให้กับบูรพมหากษัตริย์ในประเทศไทยของเรานะครับว่าเป็นผู้เสียสละ ก็คือสร้างมหาราชทั้งหลายนั่นแหละนะครับหนึ่งก็คือตั้งแต่ องค์นี้นะครับก็คือ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชมีความสำคัญอย่างไรก็คือประดิษฐ์ตัวอักษรไทยนะครับส่วนคนที่สองก็คือสมเด็จพระ นเรศหรือพระนเรศวรมหาราชนะครับก็คือเป็นบูรพมหากษัตริย์ยอดนักรบของคนไทยของเราต่อมาก็จะเป็น พระนารายณ์มหาราชนะครับพระนารายณ์มหาราชเก่งเรื่องอะไรเก่งเรื่องของการค้าขายเป็นยุคทองแห่งกวีและวรรณกรรมเป็นยุคของการติดต่อค้าขายที่เรียกได้ว่าเจริญสัมพันธไมตรีไปยังชาติตะวันตกไปยังยุโรปด้วยนะครับเรียกได้ว่า เก่งมากเรื่องค้าขายนะครับ <coughs> ต่อมาครับต่อมานะครับ อ้าวอันนี้ไม่รู้ว่าเรียงตามหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าเรียงตามหรือเปล่าครูถ้าพูดผิดครูขออภัยเนาะนะครับ แล้วก็จะมีพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับพระเจ้าตากสินมหาราชก็กอบกู้กรุงครั้งที่สองเนาะ กอบกู้กรุงครั้งที่สองส่วนคนต่อไปก็จะเป็น รัชกาลที่หนึ่งนะครับพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชก็เป็นคนที่สร้างกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพแล้วก็คืออาณาจักรปัจจุบันที่เราอยู่นะครับแล้วก็จะมีรัชกาลที่5ไหมในหลวงรัชกาลที่5ในหลวงรัชกาลที่5น่าจะเป็นองค์นี้นะครับองค์ด้านขวามือสุดก็คือเป็น พระปิยมหาราชนะเนาะนะครับก็คือเป็น ท่านเรียกได้ว่ามีความรู้ความสามารถมากเรียกได้ว่าเป็นปราชญ์คนหนึ่งเรียกได้ว่าเก่งทั้งเรื่องการเจริญสัมพันธไมตรีเรียกว่าถ้าไม่มีท่านเนี่ยเราอาจจะตกเป็นเมืองขึ้นไปแล้วและอาจจะตกเป็นอาณานิคมของชาติใดไปแล้วก็ได้นะครับแต่ว่าท่านก็ยอมเสียสละนะครับดินแดนส่วนน้อยเพื่อแลกกับดินแดนส่วนใหญ่นะครับองค์สุดท้ายก็จะเป็นสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะครับรัชกาลที่9นะครับก็คือร.9เนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่ เรียกได้ว่า ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดแต่ว่าเรียกว่าเป็นคนที่เก่งแบบ เก่งในทุกๆเรื่องอ่ะเป็นคนที่ทุ่มเทกับประชาชนทุ่มเทกับราษฎรแบบอย่างเต็มที่ก็ทำให้ชาติบ้านเมืองเราเจริญเนี่ยน้อมนำปรัชญาต่างๆของท่านเอามาใช้ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจพอเพียง <coughs> เกษตรทฤษฎีใหม่อะไรพวกนี้นะครับเอามาใช้อ่ะขอต่อไปเลยแล้วกันนะครับ วิถีชีวิตของประชาชนนะครับในภาคตะวันตกมีอาชีพประมงพบได้ในจังหวัดนะครับเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์เนาะอันนี้ครบทุกข้อวันนี้ก็คง จบกันไว้แค่นี้นะครับจบกันไว้แค่นี้แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะครับภาคต่อไปภาคสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นภาคใต้นะครับภาคใต้เราเจอกันในวันพฤหัสคาบแรกนะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงย้อนคลิปวิดีโอดูถ้าตอบมาผิดอาทิตย์ที่แล้วมีนะครับครูพูดไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วมีตอบมาผิดครูเสียใจนะนักเรียนไม่เสียใจได้ไงถ้าเฉลยอย่างเงี้ยแล้วมันยังทำมาผิดอีกเนี่ยน่าตีจริงๆนะนักเรียนนี่ นะครับ หวังว่าจะ ตั้งใจเรียนให้ครูนะลูกนะตั้งใจเรียนนะครับอ่ะฝากผู้ปกครองกำกับติดตามดูแลด้วยนะครับก็อยู่บ้านก็ออกกำลังกายเว้นระยะห่างล้างมือทุกเที่ยวเคี้ยวดื่มวิตามินซีวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ก่อนไปขอ บ๊ายบาย